สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับง่ายๆนะครับรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับหรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ เมื่อคลิกมาที่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะจะมีบริการมากมายเลยนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อผู้ติดตามกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ก็เลือกเป็น บริการ 52 5525 ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้นำลิงก์ช่อง TikTok ของเรามาใส่ได้เลยนะครับ เมื่อทำการใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอยู่ที่ 100 ผู้ติดตามแล้วกันนะครับ ก็อยู่ประมาณแค่ 7 บาทเองนะครับ ก็ถูกมากนะครับทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการกดสั่งซื้อแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันนะครับแสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำรหัสนี้แจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และหากเพื่อนๆทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการดูรายละเอียดย้อนหลังนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับ หรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับ และด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับ ว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเราดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ซึ่งในการเติมเงินนะครับ มีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ โดยการสแกน QR code นะครับ โอนธนาคารนะครับ แนบสลิปนะครับ ก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับอังเปา Wallet นะครับ ก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกัน ได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง 6,000 กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านAndroid นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่านGoogle Chrome นะครับ สามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี การติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ @kmm-th นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปไม่นานเลยนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับสำหรับบริการนี้แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามให้แก่ช่องของคุณนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ